สวัสดีค่ะ โอ๋ ภัคจีราโพสต์เองภาพอบอุ่นว่าที่เจ้าบ่าวอดีตสามีลูกสาว แม้ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนบทบาทไปตามเวลา แต่หน้าที่ความเป็นพ่อเป็นแม่ยังชัดเจนและสวยงามเสมอสำหรับโอ๋ ภัคจีราและอดีตสามีเฟียส มธุกร ที่ช่วยกันดูแลลูกสาวอย่างดีที่สุด ล่าสุดค่ำคืนวันเกิดของโอ๋กลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์พิเศษ เมื่อแฟนหนุ่มเบียร์ สรณัฐจัดเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางปาร์ตี้แบบไม่ให้ตั้งตัว ที่ทำเอาหลายคนยิ้มตามยิ่งกว่าคือเฟียสมาร่วมงานและร่วมแสดงความยินดีด้วยตัวเอง ก่อนที่โอ๋จะโพสต์ภาพพร้อมหน้าทั้งตัวเธอเบียร์อดีตสามีและลูกสาวแสนดี เป็นช็อตธรรมดา แต่ความหมายไม่ธรรมดา ภาพเดียวเล่าได้ทุกอย่างถึงความเข้าใจการให้เกียรติและการเติบโตของทุกคนในครอบครัวนี้ แม้เส้นทางความรักจะเปลี่ยน แต่ความรับผิดชอบและความหวังดีไม่เคยหายไป กลายเป็นมิตรภาพที่สวยงามและเป็นตัวอย่างที่ดี ว่าการเลิกลาไม่จำเป็นต้องพังความเป็นครอบครัวไปเสมอ ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ